เมื่อกล่าวกันถึงแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็มักจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่และการใช้อัครมหาเสนาบดีเป็นฝรั่งแต่พระราชภาระสำคัญของกษัตริย์ในสมัยอยุธยาก็คือการสร้างกองทัพให้เข้มแข็งเพื่อป้องกันพระนครจากการรุกรานของพม่ามาตลอดจะมีครั้งแรกก็แต่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับที่ทรงบุกเข้าไปตีเมืองพม่าอยู่บ้างส่วนในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นอกจากทำสงครามไม่แพ้ใครแล้วนะครับยังทรงส่งโกษาเหล็กขุนพลคู่บัลลังก์เข้าไปตีเมืองของพม่าเช่นกันย้อนไปในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไทยกับพม่าไม่ได้ทำสงครามกันเลยครับเนื่องด้วยพม่าในยามนั้นอ่อนแอลงส่วนกองทัพของอยุธยาในสมัยพระเจ้าปราสาททองเข้มแข็งครับทำให้กษัตริย์พม่าในตอนนั้นจึงยังไม่กล้าบุกเข้ามาที่ไทยครับจนถึงแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชไทยกับพม่าจึงเกิดการรบกันขึ้นอีกครั้งครับเหตุที่รบกันนั้นนะครับก็ด้วยจีนเนี่ยยกกองทัพลงมาตีเมืองอังวะสมัยนั้นนะครับพม่าเนี่ยตั้งหงสาวดีเป็นราชธานีเมืองเชียงใหม่ที่ได้ข่าวว่าจีนจะลงมาตีเชียงใหม่ด้วยจึงแต่งทูตมาขอสวามิภักดิ์ต่ออยุธยาขอกองทัพไทยขึ้นไปช่วยป้องกันเมืองเชียงใหม่ขณะนั้นสมเด็จพระนารายณ์เสวยราชได้สี่ปีจึงโปรดให้จัดกองทัพพระยารามเดโชคุมพลหนึ่งพันพระยาท้ายน้ำคุมพลสี่พันยกล่วงหน้าขึ้นไปกับทูตเชียงใหม่เดือนต่อมาจึงทรงยกกองทัพหลวงขึ้นไปตั้งที่เมืองพิษณุโลกและจัดกองทัพเพิ่มขึ้นเพื่อไปช่วยเมืองเชียงใหม่อีกห้ากองด้วยกันครับเมื่อกองทัพไทยยกขึ้นไปเกือบถึงเชียงใหม่แล้วกองทัพจีนที่มาตีเมืองอังวะก็เลิกถอยกลับไปพอดีครับเจ้าเมืองเชียงใหม่เลยกลับใจแอบให้คนมาบอกทูตที่นำไทยมาให้หลบหนีไปเสียสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็ทรงพิโรธมากดำรัสสั่งให้กองทัพไทยทั้งปวงนั้นยกขึ้นไปตีเชียงใหม่ครับพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยจึงให้กองทัพพม่าเข้ามาช่วยเมืองเชียงใหม่แต่มาถึงเมืองไทยก็ได้เมืองเชียงใหม่ไปแล้วและถูกกองทัพไทยตีแตกไปครับสงครามไทยกับพม่าครั้งที่สองในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็ต่อเนื่องมาจากครั้งที่เล่ามาครับเมื่อจีนเนี่ยยกกองทัพมาตีเมืองอังวะพระเจ้าหงสาวดีให้มังนันทมิตรซึ่งเป็นพระเจ้าอามาครองเมืองเมาะตะมะให้เกณฑ์กองทัพมอญขึ้นไปช่วยอังวะแต่พวกมอญนั้นก็จับมังนันทมิตรแล้วอพยพครอบครัวมอญหมื่นเศษเข้ามาสวามิภักดิ์สมเด็จพระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์นะครับจึงมีรับสั่งให้ส่งกองทัพออกไปรับครอบครัวมอญเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่สามโคกบ้างที่คลองคูจามบ้างและที่ข้างวัดตองปลูกเมืองบางกอกบ้างครับพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยได้จัดกองทัพ สามหมื่น นายยกเข้ามาติดตามครัวมอญและมีหนังสือเข้ามาที่เมืองกาญจนบุรีบอกให้ส่งครัวมอญไปให้โดยดีถ้าไม่ส่งเนี่ยจะยกเข้ามาชิงไปให้จงได้ สมเด็จพระนารายณ์นะครับจึงส่งเจ้าพระยาโกษาเหล็กนำพล ห้าหมื่น นายออกไปรับมือ และแจ้งกองทัพทางเชียงใหม่ให้ยกลงมากระหน่ำพม่าด้วย กองทัพพม่ายกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ปะทะทัพเจ้าพระยาโกษาเหล็กที่ท่าดินแดงแขวงเมืองไซโยก พอกองทัพไทยฝ่ายเหนือยกลงมาเข้าตีโอบพม่า ทัพพม่านะครับก็แตกพ่ายยับเยินกลับไปครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าสงครามในสมัยอยุธยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกองทัพพม่าที่บุกเข้ามาที่ไทยครับ แต่ก็จะมีสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่กองทัพไทยเนี่ยยกขึ้นไปตีถึงพม่า และก็มีสงครามครั้งที่สามในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่แหละครับ ที่กองทัพไทยเนี่ยก็บุกเข้าไปในดินแดนของพม่าได้อีกครั้งครับ ประชุมพงศาวดารภาคที่หกเรื่องไทยรบพม่า ครั้งกรุงเก่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเรียบเรียงว่าครั้งนี้เจ้าพระยาโกษาเหล็กเป็นแม่ทัพเข้าไปตีได้ในเมืองย่างกุ้ง เมืองแปร เมืองตองอู เมืองหงสาวดี แล้วขึ้นไปล้อมเมืองอังวะ แต่ขาดเสบียงอาหารจึงต้องยกกลับมา แต่พงศาวดารพม่ากล่าวว่าไทยยกไปตีเพียงเมืองมอตมะกับเมืองทวาย และเสียทีต้องเลิกทัพกลับมา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ พิเคราะห์ดูแผนที่แล้วทรงเห็นว่าความจริงเนี่ยคงจะไม่ได้ขึ้นไปถึงเมืองอังวะครับ ด้วยเวลานั้นเนี่ยหงสาวดีเป็นราชธานีของพม่า การที่ไทยจะเดินทัพทางลุ่มแม่น้ำอิราวดีขึ้นไปถึงเมืองอังวะนั้นไกลมากครับ และต้องผ่านแดนเมืองใหญ่ไปหลายเมือง เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรจะเสด็จไปตีเมืองอังวะ ยังเดินกองทัพหลวงจากเมืองเชียงใหม่ไปทางเมืองหาง เพื่อจะเดินทัพในดินแดนข้าศึกให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ กองทัพเจ้าพระยาโกษาเหล็กซึ่งเป็นแค่ทัพขุนนางเนี่ยจะเดินทางลุ่มแม่น้ำอิราวดีตั้งแต่เมืองเมาะตะมะขึ้นไปถึงเมืองอังวะไม่น่าจะได้ การบันทึกสงครามครั้งนี้จึงอาจมีปัญหาได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นสงครามสามครั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มิใช่มีแต่การเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสเท่านั้นครับ ไทยรบกับพม่าในครั้งนี้แล้ว ก็เลิกรบกันเกือบร้อยปีเลยครับ ด้วยพม่าเสื่อมถอยกำลังลง จนถูกมอญจับพระเจ้าแผ่นดินพม่าได้ สิ้นเชื้อสายพระเจ้าบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศ ต่อมามีนายบ้านชื่อองจอยยะ อาชีพล่าสัตว์รวบรวมผู้คนรบชนะมอญ ฟื้นฟูอาณาจักรพม่าขึ้นได้อีก ตั้งตัวเป็นพระเจ้าอลองพญา ครองเมืองรัตนสิงห์เป็นราชธานี และก็จะหันมารุกรานไทยอีกครั้งนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผม P Tells ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ